ฝนก็ตก แต่งานเราก็ต้องทำให้เสร็จ เพราะว่าเราคือนักข่าวของประชาชน อ้าว ฝนก็ลงครับ ภารกิจ ไปตามหาน้องๆ ขายนม ว่าเอ๊ะ ฝนตกนี่น้องก็มาขายนมหรือเปล่า แล้วไอ้คนตามหานี่มันเป็นใคร ทำไมฝนตกมันก็ยังมาตามหานะครับ เนื่องจากว่าทางรายการเขาบอกว่าให้ตามเก็บรายละเอียด <laughs> น้องๆ ขายนม ไหนๆ มาแล้วเราก็เป็นคนของประชาชนแล้วเราก็ต้องไปให้ตลอดรอดฝั่ง วันนี้ไม่น่าจะขายนะ เพราะเนื่องจากว่าฝนมันเทมาตั้งแต่วัน เดี๋ยวคงจะต้องกลับนะครับ เพราะวันนี้ไม่มีน้องๆ มาขายนมนะครับ เนื่องจากว่า เดี๋ยวคงจะต้องกลับ เพราะเนื่องจากว่า วันนี้ฝนทำท่าว่าจะตกนะครับ ติดไฟแดงอีกนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตกลับเลยด้วยกัน ไม่เจอนะครับ